สวัสดีค่ะ แพรวานะคะ วันนี้อยู่ที่ W Plus Medic นะคะ พี่แพรวนะคะ เคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้ว ครั้งแรกที่มาที่นี่นะคะ คือประสบปัญหาเป็นคนที่มดลูกต่ำแล้วก็ มีมดลูกแห้งเนาะ วันนี้นะคะมาทำโปรแกรม Virgin Repair เป็นครั้งที่2นะคะ เพราะว่าทำครั้งแรกไปแล้วรู้สึกว่าโอเคมาก แล้วก็เลยมาทำครั้งที่2เพราะคุณหมอนัดรับ follow ตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวก็ลองมาดูว่าถ้าหลังจากทำครั้งนี้ไปมันจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ตอนขณะทำนะคะ จะรู้สึกว่าอุ่นๆนะคะ เครื่องที่คุณหมอใช้ก็จะเป็นเครื่องที่แบบเหมือนกระตุ้นคอลลาเจนให้แบบข้างในเรามันดีขึ้นเนาะแล้วก็หลังทำก็รู้สึกว่า ช่องคลอดเรากระชับมากกว่าเดิม ก็เลยลองมาทำครั้งที่2ดูค่ะ หลังจากที่ทำไปนะคะ ผลลัพธ์ก็คือดีขึ้นได้อย่างเห็นได้ชัดเลย แล้วก็ เหมือนว่าแบบช่องคลอดเรากระชับมากกว่าเดิม แล้วก็พวกเรื่องตกขาวหรือว่าพวกหลาย ๆ อย่างอะค่ะ มันดีขึ้นเนาะแล้วก็เนี่ยก็เลยคุณหมอนัด follow ครั้งที่2ก็เลยเข้ามาทำอีกรอบนึงน่าจะดีขึ้นอีกอะค่ะ ช่องทางจาก Facebook ค่ะ คือเหมือนว่าเราเลื่อนฟีดดูเนาะแล้วเราก็ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับมดลูกหรือว่า repair หรือว่ารีเบียอย่างเงี้ยค่ะ add ไลน์มานะคะ แล้วก็มาสอบถามทางคลินิก ทางคลินิกเขาให้คำปรึกษาดีมาก แล้วก็เข้ามาพบคุณหมอได้เลยอะค่ะ จริงๆ พี่แพรอยากฝากถึงคนที่ตัดสินใจทำ repair ค่ะว่าจริงๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องที่น่าอายนะ มันเป็นเรื่องที่เราอะต้องดูแล เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอวัยวะภายในเนาะแต่บางคนอะยังไม่กล้าที่จะแบบต้องการแบบ เปิดเผยหรือว่านู่นนี่นั่นอะไร แต่ใดๆแล้วอะอยากให้ลองเข้ามาปรึกษาคุณหมอดูค่ะ คือที่นี่คือคุณหมอใจดี แล้วก็พี่ที่คลินิกคือน่ารักมากค่ะ ยังไงก็ฝาก W Plus Medic ด้วยนะคะ บ๊ายบาย